แชมพูสมุนไพรเหงือกปลาหมออ๋อคุณสมบัติก็คือบำรุงรากผมให้แข็งแรง แล้วก็เมื่อรากผมแล้วแข็งแรง เราก็จะลดการร่วง ลดปัญหาเรื่องอาการคัน แล้วก็รังแค แล้วก็กลิ่นหัว ส่วนสำหรับสาวๆที่ทำสีผมนะคะ ตัวนี้ไม่กัดและก็ไม่ทำลายสีผมค่ะ สีผมยังติดทนนาน ส่วนผสมหลักๆก็คือสมุนไพรเหงือกปลาหมอ ทองพันช่างขิง มะกรูดดอกอัญชัน มะคำดีควาย ฝักส้มปล่อยค่ะ ผู้ที่ใช้แล้วก็คือทุกคน confirm ว่าผมงอกใหม่ ผมงอกใหม่กันทุกคน แล้วก็การหลุดร่วงเนี่ยลดน้อยลงจนเห็นได้ชัดค่ะ แต่ที่แน่ๆ confirm คือผมงอกใหม่แน่นอน และก็ยาวเร็วค่ะ สนใจติดต่อช่องทางนี้นะคะ